สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถบด รถบดสั่นสะเทือนขับเคลื่อนสองเพลาพี่น้อง XCMG ตัวนี้ XCMG XS สองหกสาม S นะครับ สองหกสาม S ก็เป็นรถบด สั่นสะเทือน ที่ค่อนข้างจะแรงกดเยอะนะครับ รถบดสั่นสะเทือนขับเคลื่อนสองเพลา ค่อนข้างจะรีวิวลำบากหน่อยครับ เพราะว่ารถเยอะ โอ้ยี่สิบหกตันนะพี่น้อง น้ำหนักยี่สิบหกตัน เอ่อแรงน้ำหนักบดล้อหน้านะพี่น้อง ล้อหน้านี่ สิบเจ็ดตัน โอ้ถือว่าเยอะนะครับ ถ้ามีรถ รถบดขนาดนี้หรือว่าขนาดยี่สิบหกตัน จะต้องมีรถรีไซเคิลด้วยครับนะ คือรถกัดถนนแล้วก็ เอารถบดสั่นสะเทือน XS สองหกสาม S นะครับ น้ำหนักน้ำหนักบดนะครับน้ำหนักข้างบนนี่ บนล้อนะบนล้อหน้านะพี่น้องนะ สิบเจ็ดตันแล้วก็ล้อหลังนี่เก้าตันนะครับ ส่วนแรงกดสั่นสะเทือนนะครับถือว่ากดได้เยอะมาก สูงสุดนี่สองร้อยแปดสิบกิโลนิวตันนะครับหรือว่ายี่สิบแปดตัน กดได้ถึงยี่สิบแปดตันนะครับต่ำสุดนี่ สิบเก้าตันครับ อาจจะรีวิวลำบากหน่อย อ่ะ นี่ครับแล้วก็รีไซเคิลอยู่นู่นพี่น้อง จะต้องตามกัน ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ดอยนะครับเครื่องยนต์ดอย อ่า เอฟ บี หก เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม วี ไอ พี รีดมาได้สองร้อยสิบห้าตัวครับ เจ้าดอยคัน หรือว่าเจ้า XCMG XS สองหกสาม เอส นี่นะครับ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที สองร้อยสิบห้าแรงม้ายี่สิบหกตันโอ้ บทธรรมดาไม่ได้พี่น้องผมยืนนี่ยัง ยังสั่น ยืนห่างตั้ง เจ็ดแปดเมตรยังสั่นนะครับยังสั่นสะเทือนถึงเลย งั้นเขาจะวิ่งตามรถรีไซเคิลนะครับ โอ้สงสัยจะ พักพักเที่ยงหรือเปล่า ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อได้ครับนะ จัดจำหน่ายโดย China Machine หรือว่า ศูนย์กลางก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด สาม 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 เก้า เก้า นะครับ กับรถบดสั่นสะเทือน ขับเคลื่อนสองเพลา ยี่สิบหก ตันพี่น้อง แรงกดดันถึงยี่สิบแปดตันหรือว่าสองร้อยแปดสิบกิโลนิวตันนะครับ ดูว่า สงสัยจะพักเที่ยง เป็นเครื่องยนต์ดอยครับ แต่ว่าถ้าต้องการเครื่องยนต์คัมมิน ก็ได้เหมือนกันครับนะ อ่า ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเอาเอาล้อน้ำมีครับก็เพิ่มเงินอีกหน่อย นะครับได้เหมือนกัน ค่อนข้างจะรีวิวลำบากเพราะว่า รถเยอะครับ โอ้แอร์เย็นฉ่ำ ก็ถือว่า เป็นรถบดขนาดใหญ่นะที่มีแรงกดเยอะ คือถ้ากดกดตามถนนลูกรังธรรมดาไม่ได้นะน้องถือว่า พังหมดนะครับแรงกดเยอะมาก สำหรับเจ้า XCMG XS สองหกสาม เอส นะครับ <laughs> อ่ะ ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว เอ๊ะแกจะไปไหนเนี่ย อ๋อเอาให้มอเตอร์เกรดไปก่อน จะบดถนนธรรมดาไม่ได้ครับต้องวิ่งตาม รถรีไซเคิลหรือว่ากัดถนนและบดเลย ก็เอาให้พี่น้องได้ดูกัน ไม่พักพอดี โอ้ ผมต้องเดินตามไปเรื่อยครับนะ โอ้ ก็ขอขอบคุณ นี่ก็ใช่นะพี่น้องแต่นี้บทแรงกดจะน้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้แรงกดเยอะ เขาเรียกว่า XCMG XS สองหกสาม เอส นะครับรุ่นเขา รถบดสั่นสะเทือน ขับเคลื่อนสองเพลา เอาให้พี่น้องได้ชมกันครับ โอ้ หลบแล้ว ถอยหลังน้องถอยหลัง สงสัยจะมากัดใหม่ นะ เดี๋ยวรอดูก่อน นี่รถรีไซเคิลพี่น้อง สุดยอดเลย อ่ะ โอ้สร้างที่ประเทศอะไรครับคันนี้ กัดลาดยางแล้วครับกัดลาดยาง กัดถนนลาดยางแล้วก็ อาจจะใช้รถบดนะครับ รถบดขนาด อ่ายี่สิบหกตัน บดอัดตามหลัง แน่ อดีตเคยแรงครับนี่ โอ้ ตอนนี้ก็ หนึ่งสองสาม พี ดี นี่วิ่งแพ็คคู่เลยพี่น้องนะครับ นี่เป็นรุ่นเล็กหนึ่งสองสาม ก็ XCG เหมือนกัน แล้วก็วิ่งบดอัด คู่แฝดครับ นี่ <laughs> ก็ ตัวนี้จะบดสั่นสะเทือนน้อยกว่าตัว ยี่สิบ แปดตันนะครับ หรือว่าปากกายี่สิบแปดแต่ว่ายี่น้ำหนักเขายี่สิบหกนะครับเจ้า XCG XS สองหกสาม เอส ก็ใช้อยู่สองรุ่นเหมือนกัน เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนพี่น้องจะกลับมาชมกันใหม่ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ